ไม่มึงกูเห็นก่อนเพราะกูเดินมาตรงนี้ก่อนแต่ว่ากูกำลังจะพูดไม่อยู่ดีๆมึงก็มาแย่งกู
มึงไม่ได้พูดกูไม่รู้
อะไรอะไรอะไร
พูด
อ่ะวันนี้เราอยู่ที่ประตู
อ่า
ประตูสวรรค์
สมบัติ
เออประตูประตูสมบัติ
ประตูสมบัติครับผม
เออ
ต้องบอกว่าเป็นไง
ตรงเนี้ยมีห้าซอยแต่ว่าตรงเนี้ยคือห้าซอยเน้นๆนะครับ
ห้าซอย
ที่แบบว่ามึงเดินซอยไหนอ่ะก็มีของที่เขาเรียกว่าตรงสายเราด้วยดีกว่า
ตรงแล้วเหรออันนี้ตรงใช่ไหม
ตรงตรงแล้วก็เป็นเป็นเป็นแบบพวกของที่แบบคัดเกรดมาเพื่อแบบขายโดยเฉพาะนะไม่ได้แบบเออตรงนั้นเรายังเป็นโซนแบบเหมือนแบบ
อ๋อ
ต้องหาหน่อยตรงนั้นต้องหาหน่อย
ต้องหาต้องคัดแต่ตรงเนี้ย
ต้องคัดหน่อย
คัดหน่อยมาให้แล้ว
เหมือนคัดมาแล้ว
ใช่
คัดมาแล้วส่วนหนึ่ง
แล้วก็เป็น ใช่เป็นพี่ๆที่แบบเออ ก็เหมือนคนในวงการอีกทีนึงใช่เพราะว่าพี่เขาก็รู้จักคนนู้นคนนี้เหมือนกันเลย
โอ้เหรอ เออคือเครือเดียวกันอะของมือสองจะ
นะฮะเดี๋ยวลองเข้าไปดู
ใช่
ใช่
รู้จักกัน
หลักๆก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ปะ
ใช่ ใช่ไม่รู้ไปดูเลยดีกว่า
ไม่มึงกูเห็นก่อนเพราะกูเดินมาตรงนี้ก่อนแต่ว่ากูกำลังจะพูดไม่
มึงไม่ได้พูดกูไม่รู้
ได้ยังเนี่ยโห
คู่แปดร้อยของแท้
ไข่หมา
แต่ว่าแบรนด์อะไรไม่รู้ไม่รู้จัก
ใครมา
ไข่หมาเนี่ยดูแค่ครึ่งเดียว
แม่งพูดเสียเลย
มือหนึ่งขายอยู่สองพันบาท
ว้าว
อันนี้รถถังนะครับทุกคนอันนี้เป็นรถถังก็อย่าไปยุ่งกับเขาเดี๋ยวมีปัญหา แค่นี้ก็เยอะอยู่แล้วแค่นี้ซื้อมาเยอะแล้วอันนี้เครื่องบิน ไหนเฮียรถถังอะซื้อจังเลยเฮียเครื่องบินไม่ซื้อบ้างวะฮะ
เออไอ้สัส
เนี่ยเฮียดูอย่างเท่
วนบกอย่างเดียวเลย
เนี่ยพับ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 เนี่ยพับพับพับเนี่ยเฮียพับพับพูพู
ใครชอบแบบใส่ไทยหมวกกันน็อกได้นะ
เออใครชอบเนี่ยลองเอาไป ผมว่ามันใส่ขับรถได้นะมันป้องกันได้ดีมากเลยนะ
เออ safety ดีมากเลย
safety ผมว่ามัน safety น่าจะดีกว่าหมวกกันน็อกธรรมดาอีกอืม
ใช่
นี่มีตู้ข้างล่างใครสนใจตู้ข้างล่างเปล่า ตู้เย็นตู้เย็น
ตู้เย็นนี่หว่า
อันนี้ก็อันนี้ก็พร้อมขายนะครับพร้อมขายสามารถใครอยากกินก็มาสั่งได้นะครับแต่ว่าเป็นน้ำทิพย์ น้ำไม่มีจริง
น้ำที อ๋อ
นี่ครับ
เฮียยังเจ๋ง
ไม่เอาไม่เอาไม่ชอบ
อี ที ผมถามแล้วนะ วันที่เราไปคลองถมเท่าไหร่เจ็ดพันที่นี่แปดพันห้าสภาพดีกว่า
อ่า
เพราะว่าก็ราคาประมาณนี้
แสดงว่า
จิ้มนิ้ว
Ting, dear Ting, are you dying?
ผมซื้อแล้วสองชิ้นสามปะวะสามทั้งหมดสามชิ้น เออจริงๆมีสี่ชิ้นแต่ว่านับอันนึงเป็น หนึ่งชิ้นนี่บอกแค่นี้นะฮะ ได้แล้วของดีบอกเลยตรงนี้
พาไปดู
อ่ะผมซื้อชิ้นนี้มาอันนี้เป็นของแต่งบ้านที่ผมดูไว้ก็คือเก้าอี้บาร์นะสองชิ้นคู่กันพอดีน่าจะจัดวางในบ้านพอดี กับตรงเนี้ย
อืม
กับตรงนี้โคมไฟที่ผมจะแต่งก็คือน่าจะเป็นโซนทางเข้าบ้านหน้าบ้านผมจะทำเป็นโซนแบบนั่งใส่รองเท้าอะไรเงี้ยครับแล้วก็กรอบรูป น
เฮ้ยสี่วยสวย
ทีเด็ด secret เลยครับ Keith Haring ครับกลับด้าน อันนี้แต่งร้าน แน่นอนขอบเลสด้วย ไม่แพง ซื้อได้ซื้อไหว โอเคไป
ไปร้านหนึ่งมาเฮียนาฬิกาสวยมากคืออยากได้มันนานมาก มากๆเลยอ่ะ
ดูหน่อยดิ
มันเป็นนาฬิกาเก่าครับผมเป็นของ Seiko Japan ตัวเนี้ยเออเป็นตัว Japan ก็คือแบบไอ้ก็แค่ตั้งนาฬิกาปลุกธรรมดาแต่ดีไซน์มันสวยไงทุกวันนี้มันจะน้อยไงที่จะเจอเนี้ยใช่ปะล่ะ อันนี้งานงานเก่าด้วย
นี่เหรอ
เออ
โอ้โห แม่งไอ้เหี้ย ให้กูมาเอาไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะเป็นไร
แม่งดูดินี่ก็หลุดแล้วเนี่ย
อ๋อ
แม่งเอาของแบบไอ้นี่ให้กูไอ้เหี้ยโหตัวเองอะ เอาของดีไอ้เหี้ย
เอ้าแต่มันมีหลายตัวนั่นเอง
ดูดิมึงหันไปที่กล้องไปดิทำมันเป็นยิ้มกุ้มกิ่มไม่ใช่ ไม่มึงกูเห็นก่อนเพราะกูเดินมาตรงนี้ก่อนแต่ว่ากูกำลังจะพูดไม่
มึงไม่ได้พูดกูไม่รู้
เออ เดี๋ยวขอให้แม่งใช้ไม่ได้แล้วของกูใช้ได้
เฮ้ยผมเล่นเป็นนะ
เชื่อแม่งของแม่งเยอะสัตว์แม่งแบบ
เลือกไม่ถูก
ไอ้เหี้ยกูใช้คำว่ามหาศาลเลยดีกว่าเยอะมาก คือของแม่งแบบหลายๆอย่างคือแบบ ไอ้เหี้ย
ทุกอย่างที่นึกได้
คือมัน adapt ได้หมดเลยเว้ย แต่ประเด็นคือมึงต้องเลือกอะเนี่ยไอ้มึงดูดิ มึงดูดิ เหี้ยสวยชิบหาย
ตอนนี้เราเดินมันโซนนั้นมันมีกี่ซอยสามซอย
มันมีห้าซอย
เดินมีห้าซอยแล้วเดินผ่านมาแล้วตอนเนี้ยผมโจ้ไอ้ตาได้ของแล้วเหลือผมยังไม่ได้ของเลยวะ ไม่รู้จะได้ป่ะเนี่ย
ไม้เตียงนี่คือร้าน
ของพี่จอยครับ
นั่งพอนั่งไป
กระจกอะคือมันเข้าเข้าเข้ารองเท้ารองเท้าเข้าได้
แต่ถ้านั่งไปแล้วขาแม่งแบงอะ เฮ้ย
เอากล่องซ้อนๆเข้าไปข้างในใช่ปะ
เฮ้ย สองพันห้า
แล้วก็เป็นเท้าบอก
กำลังแล้ว
แล้วถ้าเป็นชั้น
<laughs>
แล้วแบบเป็นตัว
นี่พี่เขาเล่นกูแล้ว สิบแปดไปทุกพี่
ทำชั้นด้วย
อีกนิด สิบแปดผมว่าสวย
ต่อปะต่อ
เดี๋ยวไปเอาชั้นด้วยบอกพี่เขาก่อน
แต่ แต่เดี๋ยวผมหาอย่างอื่นเอาเพิ่มอีกนะ
เอาอย่างอื่นมันคนละร้านกับผมมัน
เฮ้ยร้านพี่เมื่อกี้ไอ้ชั้นนั้นน่ะ
เออไอ้ชนะร้านพี่
ร้านพี่มีตรงไหนบ้างพี่
นู้นอยู่ทางนู้นอยู่ท้าย
อ่า
ที่นิกส่งให้ดูอ่ะ
ไอ้ที่ส่งให้ก็ใช่ชั้นนั้นน่ะ
อ่าเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวนี้ผมแปะโป้งมาแป๊บนึงนะฮะ
แต่โป้งได้โป้งไอ้สัส
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจองจองปากปากเดี๋ยวกูปากแตกกูดูทรง นะฮะเราเราไปตามล่าผมว่ามีวิธีนี้คือผมใช้เอาง่าย วิธีต่อที่ราคาที่ดีที่สุดไม่ใช่ต่อให้ราคาลงแต่ทำยังไงได้ให้ซื้อเพิ่มขึ้นที่ราคาถูกลง ผมต่อแบบเนี้ย โดนผมทุกเจ้า แล้วผมก็โดนเขาเหมือนกันกูตามหาแล้ว
ปตท
ไม่ใช่อยู่นี่ ต้นมะพร้าวครับ
เอาทำไร
เยี่ยววางไว้ในร้านไง สวยนะเว้ย อยากได้
ตามไปดิตามไปดิ
เดี๋ยวไปหาราคา
มาอยู่ไหน
เราจำไว้ก่อนว่ามีอย่างนี้
ไม่รู้
เท่าไหร่พี่อย่างนี้ค่ะ แปดพันห้ามันเป็นงานงานเก่าใช่ไหมพี่
ไอ้ไอ้ดิโก้
เออ
โอเคเนาะ
ให้ลูกค้าเขียนช็อปในร้าน
ให้ลูกค้าเห็น
โอ้ยใครเป็นลูกค้าปวดหลังตายเลย
อ๋อ
เซ็ตเท่าไหร่เว้ย เซ็ตเนี้ยสี่พันห้า
หรือว่าพี่ลองดู
เอาเท่าไหร่
เหี้ยมึงดูดิ
สิ้นเลยเหรอเป็นไรอะ
คิดอยู่ เจ็ดเอ่อ
เจ็ดเผา
พา
เป็นไงครับเจ็ดเผา
ติดใจกะว่าห้าหกพา
อันนี้คือ
ตอนนี้คือเอ่อทุกคนคือไม่สนใจละ เวลาไม่สนใจถ่ายวิดีโอไอ้ไม่สนใจกล้องไม่สนใจตอนนี้ทุกคนสนใจแต่ซื้อของเข้าบ้านเข้าร้านเข้าบ้าน
เฮ้ยผมหาผมหาเนี่ยคุณจะผมว่าจะ success ปะวะหาหุ่นแมคโดนัลล์อะ
โอ้
ที่แบบสวัสดี ผมถามพี่ร้านข้างหน้ามาเขาบอกว่าสามสี่หมื่นเอาไม่อยู่นะ ตัวหนึ่ง
ขโมยเอาดิ
เออก็ว่าจะไปยกอยู่ไปปะล่ะเบกลับบางนา
ถ้าใครมีติดต่อ
ถ้าใครมีติดต่อมานะครับ งบงบหมื่นห้า
โอ้ยทำไมเอา
เอาเราซื้อมาแต่งร้านแล้วงบประหยัดใช่ไหม
หายไปครึ่งหนึ่ง
ใช่ถ้ามีบอกนะครับพี่เผื่อพี่เขาจะไปยกมาจากแมคโดนัลล์ให้
ตั้งแต่มาหลังจากที่ผมไม่ได้อะไรในที่สุดผมก็ได้ของสักทีครับทุกคน นี่ครับ ตัวนี้ฮะ สามร้อยห้าสิบแล้วก็เก้าอี้คู่นี้มัน พันแปด
เก้าอี้นะครับเก้าอี้ที่นั่งไม่สบาย
สบายอันนี้น้องนั่งแล้วสบายนี่
ขอได้ขอได้
คือมันถูกนะเว้ยพันแปดมันคู่นึงอ่ะเนี่ยเป็นเก้าอี้บาร์ไว้นั่งแบบตรงโต๊ะแบบผมแบบนั่งเท่ๆนั่ง
เท่ๆ
ไหนขอแบบความทรงหน่อยครับ
นั่งแบบ
นี่นี่
เฮ้ยนี่ก็สวยนะเนี่ย
แต่จริงๆเนี่ยกูกูคิดว่าอะไรรู้ป่ะคือแต่ละชั้นถ้ามึงดูดีๆอ่ะกูเดี๋ยวกูอาจจะไปทำเป็นแผ่นไม้มาเสียบก็ได้เพื่อเพิ่มชั้นเออ
แบ่งใช่ไหมพี่แบ่ง
ไม่รู้มันถอดอันนี้ถอดไม่ได้เออแล้วค่อยไปนี่
ตัวนี้สวยป่ะ
นี่ดูหันหลังโชว์เสื้อใหญ่เลย
ใหม่ดิ modern ไปหน่อย
เออเฮียโชว์
โชว์โชว์
ขยะตูดด้วย
ฮะ
ขยะที่ตูดมือเวน
อันไหน
ขวาเออ
คืออะไร
ไม่มีไม่มี แน่
กูแกล้งไอ้ควาย
เอา กางเกง custom ใครสนใจไปได้ เอ็น บี
เฮ้ยห้าร้อย เก็บเลยไหม
พันห้าพันห้า
อู้ฉัน
เอาจริงมึงได้ไปกี่ชิ้นดีกว่าเอาตอนนี้นะ
ประมาณห้าหก
ห้าหกชิ้น
ห้าสิบหกชิ้น
เหี้ย
มึงซื้อเลย
ห้าหก
ซื้อเหี้ย
มึงเหี้ย
ชิ้น
เลย
เลย
อ่ะอ่ะ
ซื้อต่างหูไงเออซื้อเยอะ
มึงได้ไปกี่ชิ้น
ตอนนี้ก่อนน่าจะหนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณห้าชิ้น
โจ
ห้าเลยเหรอ
เออห้าชิ้น
ถ้ามึงเล่นโจนะเมื่อกี้ฮาเลย
เออลืมห้าเลยเหรอ
ตกใจอยู่ตกใจอยู่
เออ
เอาดิ
เออ
เวรกลายกลายเป็นตกหมาตายที่กูเลย
ทำไมอ่ะ
กูได้ชิ้นเดียวเลย
เอ้า
เอาแล้วเลือกก่อนคนแรกเลย
นาฬิกาอยากได้
โอ้ ให้คะแนนที่นี่
เอ้ย ตลาด
โอ้ย
โอ้ ยเหี้ย
เก้าจุดห้า
เก้าจุดห้าหักบรรยากาศห้าเพราะว่าฝนตกเหมือนกัน
อ่ะโจ้ก่อนโจ้ก่อนอ่ะโจ้ก่อนอ่ะ โอเค
อันนี้ไม่ไม่ไม่ผิดด้วย
ตัดให้เท่าไหร่
ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดแต่บรรยากาศดีทุกอย่างดีถ้ามาเดินตอนแบบ
ตัด
บรรยากาศแบบมันก็ดีเดินได้ไม่ได้ร้อนไม่ได้เย็นไม่ได้อะไรแบบนิ่งๆอ่ะเดินได้เดินหาของแม่งสนุกเลย
กูหักไอ้กู เก้าจุดห้า อีกจุดห้ากูหักให้กับอะไรรู้ป่ะ หักให้กับตัวเองกูนึกไม่ออกจะเอาไปวางไว้ไหน
เยอะไปหมด
เออไอ้ที่มันมันมันอยากได้เยอะมากอะแต่มันแค่แบบว่า
รอ เออ
เราไม่รู้จะเอาไปไว้ตรงไหนอะแต่
จริง
อ่า
สถานที่ผมว่า ดี
perfect
perfect
perfect ส่วนผม
มีครบครันครบครัน
ผมให้สิบ
สิบเลยเหรอ
นี่ขนาดคืออย่างนี้สิบในที่นี้ของผมคือว่าถ้าผมมาผมลองย้อนกลับไปว่าถ้าผมมาในวันที่ผมแต่งงานแรกๆ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห มึงเลย
แต่คือประเด็นคือกูกูเต็มแม็กแล้วไงแล้วจริงๆ
มีแสนหมดแสนว่างั้นมีล้านหมดล้าน
เออจริงๆนี่เออนี่แหละจริงๆที่ซื้อมาเนี่ยก็แบบว่า ฝืนนิดนึงแต่แต่ไม่อยากได้แหละ
เปิด ไม่มีที่วางเลยไอ้เหี้ยร้านมันอ่ะ
เออแต่ผมให้สิบเต็มสิบเพราะ
ถ้าแบบไม่มีร้านนี่อย่างนี้ได้ปะมุมนี้เที่ยวหมด
นี่
มุมนี้เที่ยวหมด
อาจจะเป็นอย่างนั้น
อะไรนะแฮชแท็กแฮชแท็ก
พี่ปอร์เช่
พี่ชายปอร์เช่
เออ
ชายพอเช่
อาจจะเป็นอย่างนั้นเพราะราคาถูก
ใครที่ทำร้านทำคาเฟ่ทำสตูดิโอต่างๆทำบ้าน
ครับ ครับครับ
มาที่นี่ก่อน
มาที่นี่เลย
ผมว่ามาที่นี่ก่อนเป็นอันดับหนึ่ง
แนะนำเลยใช่ ใช่
ผมให้ที่นี่อันดับหนึ่งนะผมมาที่นี่ก่อน
อืม เพราะมันใหญ่มากมันใหญ่แบบ
เพราะยังน้อยยังไงพ่อค้าก็มาที่นี่กัน
ใช่แล้วคือ
ส่วนมากส่วนมากนะ
มันไม่ได้ต่อจบที่นี่ไงมันไปที่วัดได้อีกที่วัดก็มีอีก
ไปที่วัด อยากบิ้วอยากเบิลอย่างเงี้ยสมมุติไปบิ้วของมาของแม่งขาดอยู่ชิ้นสองชิ้นเนี้ยเอาเศษเศษพวกนั้นไป
โอ้วัดเยอะ
อืม
ทำบิ้วได้นะครับ
เอ้ยแต่ด้วยความที่พวกเราชอบของมือสองด้วยแหละแต่สำหรับใครที่ชอบเฟอร์นิเจอร์มือหนึ่งหรือหรือบิวทำขึ้นใหม่อะไรเงี้ยอาจจะอาจจะ
อืม ใช่
อย่า
ไม่
ไม่ตรงโจทย์
บอกอะ
อย่ามา
สปอนเซอร์เข้า
เฮ้ย
นี่
เอส บี Design
เฮ้ย
Oppo
เฮ้ย
อีเกีย
เฮ้ย
ไม่ได้เข้าสักอย่าง
ไม่ได้
อ่า
ไอ้เหี้ย
เข้าสักอย่างไงอ่ะ
พูดทำไมเนี่ย
พูดไปอย่างนั้นไอ้สัตว์
เออ โอเคก็ เข้าได้
ก็ให้เข้าเออเข้าได้นะวัยรุ่น
โอเคเดี๋ยวปิดคลิปเท่านี้แหละ
ครับผม
แล้วฝนตกหนักแล้วแล้วอืม
ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราทางช่องทาง
ครับ
Facebook ไอ จี Instagram เอ้ย Facebook ไอจี YouTube
Facebook ไอจี YouTube
TikTok
หา TikTok มี
นะฮะ
TikTok แล้วฝากติดตาม TikTok กันด้วยนะครับผม
เออเขียนว่า dogtez ขึ้นหมดเลย
ใช่
นะฮะ
แต่ระวังเพจระวังช่องปลอมด้วยนะเห็นมี
เออ
นี่
คนทำเออเห็นมีคนทำช่องปลอมระวังกันด้วยนะครับ
ดูดูดูคลิปกูไป ไอ้เหี้ยกูเลยอิจฉายอดวิวเยอะกูอีกไอ้เหี้ย
<laughs> เอาวันนี้เท่านี้
อ่ะ ขอบคุณมากทุกคน
ขอบคุณทุกคนครับ
อ่าขอบคุณครับ
ครับ